สวนครัวของพ่อ ยังรอลูกกลับคืนมา รดน้ำเก็บผักจับปลา เอามาเข้าครัวทำกิน อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับ พ่อพงเคยพาดูหม่อนมาหลายแบบแล้วนะครับ ทั้งหม่อนลูกใหญ่ลูกยักษ์หรือว่าทั้งหม่อนลูกยาวนะครับ วันนี้นะครับพ่อพงจะพามาดูนี่ครับ นี่ครับ หม่อนจิ๋วครับ นี่หม่อนจิ๋วพ่อพงก็มีนะครับ ลูกเล็กๆนะครับ อันนี้พ่อพงก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นพันธุ์อะไรพอดีว่า ต้นหม่อนต้นนี้เนี่ย พ่อพงได้มาจากลุงนะครับ คือลุงพ่อพงเนี่ยเขาจะเป็นเกษตร ของหมู่บ้านนะครับ คราวนี้เวลาเขาไปอบรมเนี่ยเขาจะมีการอบรมบ่อยใช่ไหมครับ ไปโน่นไปนี่ไปดูงานอะไรเงี้ยครับ คราวนี้ลุงเขาก็ได้ ต้นหม่อนเนี่ยมานะครับพอเอ คือเขาแจกมาให้ปลูกอะครับ คราวนี้ ลุงเห็นผมชอบปลูกหม่อนนะครับ ลุงก็เลยเอาต้นพันธุ์เนี่ยนะครับมาให้ผมปลูก ผมเองก็ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรครับ ผมก็มาปลูกไว้ที่สวนนะครับ พอปลูกแล้วนะครับเนี่ยผลออกมามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผลเล็กๆนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ผลเล็กๆจิ๋วๆเนี่ยครับเนี่ย ผลเล็กมากนะครับ นี่ เดี๋ยวพ่อพงจะกินให้ดูสุกแล้วเนี่ย กินผลเล็กเนี่ย จิ๋วจริงๆ จิ๋วมาก นี่ ครับ รสชาติมันก็ เหมือนหม่อนเชียงใหม่อะครับ รสชาติเหมือนกันเลยกับพันธุ์หม่อนเชียงใหม่ นี่ก็เป็นลูกเล็กๆเนี่ยครับ นี่ครับ นี่แหละหม่อนจิ๋วครับ จิ๋วมาก รสชาติก็เหมือนกันเลย กับ หม่อนเชียงใหม่ แต่ว่ามันก็จะออกเปรี้ยวเหมือนกันนะครับ นี่ ลูกที่ยังไม่สุกนี่มันก็เปรี้ยว ถ้าใครรู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรก็ช่วยคอมเมนต์บอกพ่อพงษ์ด้วยนะครับ แต่ว่าเท่าที่พ่อพงษ์ศึกษาดูนะครับ เกี่ยวกับหม่อนเนี่ยครับ ไปอ่านหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับ มันมีพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่นอกเหนือจากบุรีรัมย์แล้วก็พวกสกลอะไรพวกนี้ที่เขาใช้เลี้ยงหม่อนไหมแล้วเนี่ย มันจะมีพันธุ์หนึ่ง ไม่รู้จะใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเนี่ยคือพันธุ์คุณไพนะครับ ที่เขาเรียกว่านะครับ ที่บรรดานักอ ชอบปลูกหม่อนเนี่ยเขาจะเอามาทำตอนะครับ หม่อนพันธุ์คุณไพเนี่ยมันเป็นหม่อนพันธุ์โบราณนะครับ พันธุ์โบราณมาก แล้วมันก็จะมีความทนนะครับ ในเรื่องระบบรากเนี่ยนะครับ ทนรากเน่าทนแล้งหากินเก่งอะไรพวกนี้ครับ เขาว่ามันจะทนกว่าพวกพันธุ์บุรีรัมย์แล้วก็พันธุ์สกลนะครับ ที่ใช้เลี้ยงหม่อนไหม อีกครับ อันนี้ก็พ่อพงก็ไม่แน่ใจว่าจะใช่ตัวนี้หรือเปล่านะครับ ที่เขาเรียกว่าพันธุ์คุณไพอะครับ เดี๋ยวพ่อพงจะพาดูลูก มันชัดๆนะครับ แล้วก็ใบมันชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าใครพอจะทราบว่าเออหม่อนจิ๋วของพ่อพงต้นนี้เนี่ย มันคือพันธุ์อะไรก็ช่วยบอกพ่อพงด้วยนะครับ นี่ครับคือต้นหม่อนจิ๋วครับ ที่พ่อพงเรียกว่าหม่อนจิ๋วนะครับ นี่ ใบมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ใบมันก็คล้ายๆกับหม่อนพันธุ์เชียงใหม่นะครับ คล้ายกันมากนะครับ ใบเล็กๆนะครับ นี่ต้นมันก็จะสูงเรียวขึ้นไปนู่นครับ เดี๋ยวพ่อพงจะพาดูลูกมันครับ ชัดๆ เห็นไหมครับนะลูกเล็กๆครับ เล็กมากครับ นี่ครับ ลูกเล็ก นี่ครับพ่อพงจะเปรียบเทียบให้เห็นแบบชัดๆเลยนะครับ ระหว่างหม่อนจิ๋วของพ่อพงกับหม่อนพันธุ์ดำออสตุรกี แล้วก็พันธุ์เชียงใหม่ครับ ผลมันแตกต่างกันขนาดไหนครับ เห็นไหมครับ ไอ้ลูกเล็กๆที่มีสีเขียวสีชมพูแล้วก็สีออกดำๆหน่อยนะครับ ลูกเล็กนะครับ ก็จะเป็นหม่อนจิ๋ว ของพ่อพงครับ ส่วนลูกที่ผิวเรียบๆนั่นก็จะเป็น พันธุ์ดำออสตุรกีครับ ส่วน ลูกที่มันมีขนนั่นก็คือ เป็นหม่อนพันธุ์เชียงใหม่ครับ ถ้าใครพอจะทราบว่าเป็นพันธุ์อะไรก็ช่วยบอกพ่อพงษ์ด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
สวนครัวของพ่อ จงรอลูกกลับคืนมา รดน้ำปลูกผักจับปลา เอามาเข้าครัวทำกิน อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขเท่านี้ก็เพียง พอแล้ว